อืมงำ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 อร่อยจังเลยอะรามยอนของโปรดของฉันโอ้แต่ว่านะ วันนี้อะฉันต้องนั่งกินข้าวคนเดียวเลย เพราะว่ารูมี่กับโซอี้ไม่อยู่บ้านนะสิ รูมี่อะบอกว่าจะไปเที่ยวกับจินอู ไปช้อปปิ้งซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้อะส่วนโซอี้ก็บอกว่าจะไปเที่ยวทะเลอะเฮ้ยฉันเนี่ยรู้สึกเหงาจังเลยอยู่บ้านคนเดียวไม่มีอะไรทำเลยอะเอ้ยชีวิตคนโสดก็อย่างนี้อะนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยมาเดินเล่นริมหาดละกัน บรรยากาศริมหาดเนี่ยแม้ว่าจะร้อนไปหน่อยอะนะ แต่ว่าลมเนี่ยก็โชยมาอากาศก็เย็นสบายมากๆเลยอะวิวก็สวยงามดีดีๆอะหนึ่งสอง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 เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ นั่นใครอะหน้าตาคุ้นๆจัง เดี๋ยวเดินไปดูสักหน่อยดีกว่าหนึ่งสองหนึ่งสองเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันแอบบี้นี่ดาแล้วดูสิทำไมกล้ามท้องเนี่ยถึงได้แน่นปึกขนาดนั้นน่ะโหฉันเห็นแล้วว่าแอบบี้ดูแข็งแรงมากเลย แอบหวั่นไหวนะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้สิแอบบี้เนี่ยเป็นปีศาจมาก่อนนี่นาฉันจะไปชอบคนพวกนี้ได้ยังไงกันน่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ต้องอย่าให้แอบบี้รู้ว่าฉันเนี่ยแอบมองอยู่ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่ามีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ หัวชมพูชมพูน่ะอ้าวมิรานั่นเธอหรือเปล่าวะเอ้ยแย่แล้วสิ ดูเหมือนว่าแอบบี้เดี๋ยวจะเห็นฉันแล้วว่ะเออเออหวัดดีจ้าแอบบี้คือว่านายมาออกกำลังกายอย่างนั้นเหรออ๋อใช่แล้วแหละว่าแต่เธอมาคนเดียวเหรอเออใช่แล้วว่ะพอดีว่ารูมิกับโซอี้ไม่ว่างน่ะฉันก็เลยออกมาเดินเล่นคนเดียวว่ะแอบเหงาๆอยู่นะเหงางั้นเหรองั้นมาออกกำลังกายกับฉันไหมล่ะเนี่ยเดี๋ยวฉันออกให้ดูนะ บอกเลยว่าเธอเนี่ยก็ออกได้เหมือนกันไม่ยากหรอกนี่ฮึบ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 เออคือว่าฉันเนี่ยก็อยากออกกำลังกายกับนายอยู่หรอกนะ แต่ว่าฉันน่ะไม่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะสิใส่กระโปรงแบบนี้ดูท่าจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะอ๋องั้นเหรอมิราไม่เป็นไรนะไว้คราวหน้าก็ได้อ่ะฮึบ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 ดือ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 เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ใครกันน่ะหน้าตาสวยสดงดงาม เหมือนกับคนที่ฉันแอบชอบเลยอ่ะอ๋อนึกออกแล้วมิรานี่เองนะนี่ว่าไงจ๊ะมิราคนสวยคิดถึงอยู่พอดีเลยอ่ะคิดถึงปุ๊บก็ได้เจอทันทีเลย นี่พวกเราเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าเนี่ยคิดทงคิดถึงอะไรของนายเนี่ยเฮอโรแมนอยู่ๆก็มาพูดหวานกับฉันนะนี่เป็นเพราะว่าเธอเชียวนะฉันถึงพูดหวานนะถ้าเป็นคนอื่นฉันไม่พูดแบบนี้หรอกนะเออว่าแต่นะวันนี้เธอว่างหรือเปล่าล่ะ ฉันน่ะอยากทำความรู้จักเธอให้มากกว่านี้นะทำความรู้จักอะไรของนายเนี่ยโรแมนแค่นี้เนี่ยยังรู้จักกันไม่พอหรือยังไง นี่ก็แหมฉันได้ข่าวมานะว่าช่วงนี้มีหนังใหม่เข้าโรงด้วยอ่ะเธออยากไปดูกับฉันไหมเรื่องอะไรนะเห็นเขาบอกว่าเรื่องรักนั้นในหัวชมพูอะไรแบบนี้อ่ะเคยได้ยินเปล่าเฮ้ออะไรนะเรื่องรักนั้นในหัวชมพูอย่างนั้นเหรอนี่มันหนังใหม่ที่เขาเนี่ยฮอตฮิตกันนี่นาฉันอยากไปดูอ่ะเออนี่นายฉันอยากไปดูเหมือนกันนะเรื่องนี้น่ะเนี่ยเห็นไหมล่ะขนาดเธอก็ยังรู้จักเลยนะไปเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวฉันเนี่ยเลี้ยงเธอเองเอาไหม นี่นายไม่ต้องเลี้ยงฉันก็ได้นะฉันมีตังค์จ่ายเองนะจะไปก็รีบไปเลยฉันอยากไปดูหนังแล้วนี่แอบบี้ฉันไปก่อนนะพอดีว่าต้องไปดูหนังกับสาวนะ bye ทำไมหัวใจฉันมันถึงได้เต้นเต้นตุ่มตุ่มต่ำต่ำแบบนี้นะที่ฉันเนี่ยหึงมิราอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอะไรกันอะฉันชอบมิราใช่เหรอไม่จริงมั้ง <laughs> ดูนั่นดิหน้าเหมือนได้เลยอะแถมยังแต่งตัวเหมือนได้ด้วยอะโรแบนจริงด้วยมิราอย่างตลกอะอีกคนเนี่ยก็เหมือนฉันเด๊ะเลยเฮ้ยเสียงใครอะเหมือนเสียงแอบบี้เลยนี่แอบบี้ได้มาอยู่นี่ได้ยังไงอะอ๋อฉันตามเธอมาดูน่ะเห็นว่าเธอบอกว่าสนุกนี่นาฉันก็เลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงอะสนุกจริงด้วยอะเนาะใช่ฉันชอบเรื่องนี้มากเลยอะสนุกอย่างที่คนว่าจริงๆล่ะนะแถมยังมีเจ้ากระต่ายแสนน่ารักด้วยนะแอบบี้มาได้ยังไงกันเนี่ยปกติชอบออกกำลังกายทั้งวันเลยนี่นาชวนไปดูหนังที่ไรก็ไม่เคยมาทำไมวันนี้ถึงมานะแปลกๆชะมัดเลยฉันว่ามันเริ่มทำแม่งทำแม่งแล้วเออนี่มิราหิวข้าวหรือยังอ่ะไปกินข้าวกันไหมอ๋อหิวแล้วอ่ะอยากไปหาอะไรกินแล้วเนี่ยงั้นเดี๋ยวไปนั่งกินร้านใกล้ๆตรงนี้แล้วกันนะมีร้านอาหารน่ากินอยู่น่ะโอเคโอเคแอบบี้นายไปด้วยกันไหมหิวหรือยังไปกินข้าวกันเถอะอืมก็หิวนิดหน่อยอะนะโถ่เอ้ยฉันกะว่าจะชวนมีราไปกินข้าวกันสองคนสักหน่อยอะแอบบี้จะไปทำไมเนี่ยเอ๊สั่งอะไรดีเนี่ยเมนูเยอะชะมัดเลยร้านนี้นี่มิราเลือกไม่ถูกใช่ไหมอะเดี๋ยวฉันเลือกให้ก็ได้นะเดี๋ยวมื้อนี้อะฉันเลี้ยงเองเธอไปหาที่นั่งเถอะนี่โรแบนนายจะเลี้ยงฉันทั้งวันเลยอย่างนั้นหรอก็ตามใจนายแล้วกันนะงั้นมื้อนี้อ่ะนายเลือกเมนูอร่อยๆให้ฉันด้วยล่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยไปนั่งก่อนนี่พี่ครับเดี๋ยวเอาเบอร์เกอร์ปลาสองที่นะแล้วก็กุ้งชุบแป้งทอดด้วยครับผมเพิ่มเติมอีกเป็นเฟรนช์ฟรายนะแล้วก็น้ำอัดลมเอาเป็นน้ำองุ่นแล้วก็น้ำส้มละกันได้เลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวจัดให้นะครับดูเหมือนว่าโรแบนเนี่ยจะพยายามจีบมิรานะฉันยอมไม่ได้หรอกแบบนี้เนี่ยต้องสั่งอะไรไปเลี้ยงมีล่าด้วยแล้วฉันน่ะไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเลยไม่ค่อยชอบหนุ่มสเจบอยแต่ว่าวันนี้ดันมาเที่ยวกับพวกหมอนด้านซะงั้นน่ะมาแล้วมิร่ารอนานหรือเปล่าว่าบอกเลยนะว่าเมนูที่ฉันเลือกมาเนี่ยมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นโอ้ยน่ากินจังเลยอะแถมกลิ่นเนี่ยยังหอมฉุยมาแล้วมาแล้วมิร่าฉันมาแล้ววินายสั่งอะไรมาแอบบี้ทำไมเยอะจังก็ฉันน่ะสั่งมาเผื่อเธอยังไงล่ะมิร่าอันนี้ข้าวโพดนะมีประโยชน์ด้วยแล้วก็มีสลัดฉันว่ากินพวกผักดีกว่านะดีต่อสุขภาพอ่ะดีกว่าไปกินพวกเฟรนช์ฟรายหรือว่าพวกของทอดอะไรแบบนี้อ่ะนี่แอบบี้ได้หาว่าของกินที่ฉันสั่งมาให้มิร่าไม่ดีอย่างนั้นเหรอในพูดแบบนี้ต้องการอะไรอ่ะอ๋อก็เปล่าฉันก็แค่เป็นห่วงมิร่าเท่านั้นเองอ่ะว่าแต่นายอ่ะไม่เป็นห่วงมิร่าเหรอโรแมนทำไมฉันรู้สึกว่าแอบบี้เนี่ยพยายามขัดขวางการจีบมิร่าของฉันนะเออนี่พวกนายอย่าทะเลาะกันเลยนะอุตส่าห์ซื้อของกินอร่อยๆมาให้ฉันนะเดี๋ยวจะกินให้หมดเลยงำงำงำแฮมเบอร์เกอร์ก็อร่อยดีนะส่วนอันนี้อุ๊ยของทอดก็น่ากินเหมือนกันนะสลัดผักก็น่ากินดูสิฉันกินหมดแล้วเนี่ยอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย เออกินหมดเลยเหรอฉันดีใจนะที่เธอชอบของกินที่ฉันให้อ่ะมิรามีแต่ของกินไม่มีประโยชน์ทั้งนั้นน่ะที่โรแมนซื้อตอนนี้อ่ะฉันรู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มไม่ค่อยดีซะแล้วสิเออพวกนายสองคนฉันขอบคุณมากเลยนะที่ซื้อของกินมาให้ฉันน่ะอร่อยทั้งนั้นเลยงั้นฉันขอตัวกลับก่อนละบายเอามิราจะไปแล้วงั้นหรอเป็นเพราะนายคนเดียวเลยอะแอบบี้ทำให้บรรยากาศเสียหมดเนี่ยคือฉันพูดความจริงนี่ดาอีกอย่างฉันก็เป็นห่วงมิราด้วยไม่เหมือนนายสักหน่อยอะที่นายพยายามทำตัวใกล้ชิดกับมิราแบบนี้อะอย่าบอกนะว่านายแอบชอบมิราอย่างนั้นเหรอและถ้าชอบแล้วนายจะทำไมอะโรแมนฉันก็ชอบมิราเหมือนกันน่ะนายก็รู้ใช่ไหมว่าฉันชอบมิรามากน่ะแล้วมันยังไงอะฉันไม่เข้าใจก็ไม่มีอะไรหรอกฉันก็แค่อยากบอกว่ายังไงซะฉันก็ไม่มีวันยอมแพ้นายหรอกนะถึงนายจะมีกล้ามโตทำให้ผู้หญิงหวั่นไหวได้ก็ตามอ่ะแต่ว่าฉันเนี่ยก็มีดีของฉันเหมือนกัน <laughs> ขอบใจนะโรแมนที่นายชมฉันน่ะแต่ว่าฉันน่ะรู้ตัวอยู่แล้วล่ะนะว่าฉันน่ะเป็นคนหุ่นดีกล้ามใหญ่สาวๆเนี่ยชอบมองฉันแต่ว่านะฉันหุ่นดีขนาดนี้อ่ะแล้วนายจะสู้ฉันได้อย่างนั้นเหรอถึงนายจะจีบมีราไปอ่ะก็อาจจะจีบไม่ติดก็ได้นะเฮ้ยฉันรู้สึกหมั่นไส้จังเลยที่แอบบี้หุ่นดีอ่ะนี่แอบบี้เอางี้ไหมล่ะถ้าเกิดว่านายอยากจีบมีราเนี่ยก็เอาเลยส่วนฉันน่ะก็จะไม่ยอมถอยเหมือนกันถ้ามีราตอบตกลงคบใครเป็นแฟนก่อนน่ะอีกฝ่ายก็ต้องยอมถอยนะอ๋อได้เลยสิเพื่อนไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะนะฉันน่ะมั่นใจว่าฉันน่ะไม่มีวันแพ้นายอยู่แล้วอะโรแมนอย่าเพิ่งมั่นใจไปเลยแอบบี้ยังไงซะฉันก็ไม่มีวันยอมแพ้นายเหมือนกันก็มาดิครับมาเด้ถึงยังไงอะมีราก็ต้องเป็นแฟนฉัน